ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม คลิปนี้นะครับก็จะมา รีวิวนะครับส่งงานลูกค้านะครับเป็นชุดแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ 24 โวลต์ 280 แอมป์ฮาวนะครับ ชุดนี้ลูกค้าเอาไป สั่งไปใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับเป็นระบบ ไฮบริด off grid 24 โวลต์นะครับ นะก็ใช้ งานภายในบ้านนะครับ เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ นะแบตเตอรี่ชุดนี้ก็จะมี BMS นะครับที่สามารถดูผ่านโทรศัพท์ได้นะครับเป็น Smart BMS นะครับ สามารถเช็ค ค่าต่างๆผ่านแอปพลิเคชันโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ใช้งานได้ทั้งหลังนะครับชุดนี้นะครับ